คือคืออยากอยากจะให้รู้ว่า
สวัสดีครับ FC นะครับเข้าสู่ช่องแดงชาแนลนะครับ
อ่า
นี่นะ
พี่ๆน้องๆอะไรเนี่ย
อ่ะ
อยู่ที่กกอกรวมตัวกันวันนี้
อ๋อ
ครับ
อ่า
วันนี้ผมก็ได้มีโอกาส
อืม
เหรอ
อ่าไปที่มุกดาหารด้วย แล้วก็
อ่า
อืม
อ๋อ
มาส่งยายจำลองที่ที่บ้าน
วะ อ๋ออ๋อ
แล้วก็ มอบกระเช้าดอกไม้ให้ยายจำลอง
ไม่ใช่กระเช้า
อ๋อ
ช่อ ช่อ
ช่อนะ
มี
ครับ
ช่อ
กระเช้าเลยเหรอ
ผมช่อ
ครับเป็นเป็นช่อนะ
เยอะเยอะใหญ่นะเป็นโอ้เป็น
ช่อ
แต่กระเช้ามันต้องใหญ่นะ
ช่อเหรอ ใช่กระเช้าจะใหญ่มากเลย
โอ๊ยยายจำลองเอาไปนอนกอดจนหลับอะ
อืม
เออ
เหรอ
ครับ
ยายจำลองภูมิใจ
ในนั้นมีของกินไหม
อ๋อวันนี้ วันนี้ไปให้กำลังใจคุณ
ไม่มีครับมีแต่
ไม่มีนะ
ยายจำลองกัน
มีแต่ดอกไม้
มีแต่มีแต่ดอกไม้อย่างเดียว
ใช่ ๆ
ครับ มีแต่ดอกไม้
เออ
อืม แต่จริง จริง ๆ
ที่ถ้าถ้าของโปรดแกน่าจะเป็นโขลงเนาะ
เป็นโขง คือ คือตอนแรกก็มา
เออ
3 เชือก
อ๋อ เล็กๆเออเออ
เออ มาเล็ก ๆ พอไป ๆ มา ๆ ก็มา เป็น โขง
คือตอนนี้แกก็ยังไม่อยากให้กลับ แกอยากจะให้อยู่ด้วย
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยากให้ทานข้าวด้วยกันก่อน
อืมพอดีตาถานี่รู้สึกว่าจะ
แล้วค่อยกลับ
อ๋อแกเลี้ยงข้าวไหม
จะแกงปลา
ใช่
จะเลี้ยง จะ จะแกง แกงปลาให้กิน
กำลังแกงปลาที่ว่าไปหาในในในแม่น้ำนะ
อ๋อแม่น้ำ
อืมในแม่น้ำ
อ่า
ที่วันนั้นที่พี่จับมาใช่ไหมวันนั้นใช่ไหม
ใช่ๆนั่นแหละมีปู
ตาถากำลังทำกับข้าวอยู่
อ๋อ อ๋
กำลังกับข้าว
ก็เลยจะชวนทานข้าวก่อนแล้วก็กลับ
อนี่เนาะ อ๋อใช่ไหม
อืม
ครับผม
เฮ้ยเราไปร่วมกับเขาได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้ได้ได้
ได้ไหม
ๆ ก็ไปสักโขง
ผมว่า
อะฮะ
ไปรวมตัวที่ที่
ผมอยากรู้ว่าคนเยอะไหม
ฮะ
ที่สวนอ่าสวนพี่แดงก่อนดีกว่า
อยู่บ้านยายรองตอนนี้
อ้าวทำไมอะ
เออไป
ไปรวมพลว่ามีกี่คนวันเนี้ย
ตอนตอนนี้ก็ไม่เยอะนะ
อ๋อ
เออ
มี
เหรอ
ว่าสวนพี่แดงดีกว่าผมว่า
แค่ พี่ติ๋ว
อ้าวทำไมอะ
อ้าว ได้ข่าวว่าเครื่องเสียงดี
โอ้โฮ
ผมชันชัยแล้วก็
คุณรู้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
เอ่อ
โอ้โฮ ไลฟ์สดเสียขนาดนั้นอาแล้วฟังพี่
ยังยังไม่มีใครนะ
อ๋อ
ดัมมี่ก่อน
อา
อ๋อนึกว่าพี่ต้นอ้อรัตนาอยู่นั่น
ยังไม่มีใครไป อ๋อกลับบ้านแล้วหรือไปที่ไหนนะฮะ
อ๋อกลับบ้านแล้วใช่ไหมอ๋อ
กลับบ้านไปแล้ว
ครับ
พี่ต้นอ้อเขาเหนื่อย เขาบอกว่าไปตั้งแต่เช้า
อ๋อ
ใช่ใช่
เพราะกลัวไม่ทันแล้วก็วันนี้ก็มานอนอุดปูดอยู่บ้านยาย
ใช่ไหม
ยายจำลอง
อืม
ก็พวกเราก็เสียงดังแกก็เลยนอนไม่หลับ ก็เลยขอตัวกลับ บ้าน
โอ้โฮจบเลย
เออ เอิบเลย
เออ
อืม สวัสดีคุณสม ป้าสมใจนะครับ เอ๊ย ป้าสมใจครับ สวัสดีครับ คุณชาลีนะ สวัสดีครับ ฮะ
ตรงนั้นสวนผักใช่ไหม
สวนผัก
ใช่
โอ้
ตอนนี้ผักบุ้งเก็บได้นะพี่นะ
อืม
อืม
พี่จะเอาไปผัดได้นะ
เก็บได้
เอาไปผัดเหรอ
ครับ
เพราะว่า
เอาไปขายเอาไปขายได้ไหม
เอาไปได้เอาไปได้ เอาไปผัดได้ฮะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เอาไป
อา
เพราะเห็นเจ้าของเขาบอกว่าผักบุ้งกำลังกำลังพอดีกินเลย
ขายได้ไหม?
ชานชัยเอาไปเลยสักสักกระสอบหนึ่งนะ
อ๋อ
กระสอบหนึ่งเออ
กระสอบหนึ่งหมดแปลงพอดีเหรอฮะ
จริงดิพี่
อายังไงก็เหลือ
จะไปห่วงอะไรมันมีตั้งหลายแปลง
ไม่ มันแปลงอันนั้นมันก็คือสมมุติแปลงผักผักบุ้งมันก็จะมี1แปลงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
ถ้ายกแปลงไปก็คือหมด 1 1กระสอบก็คือผักบุ้งก็คือหมดไป
1 กระสอบ 1 แปลงนี้จะขาย ได้ประมาณเท่าไร
อาเหลือแต่ถั่วงอกเลยคราวนี้
พอเติมน้ำมันหรือเปล่า ช่วงนี้รถพี่ดัมมี่เนี่ย น้ำมันแห้งตลอด
อ๋อ
รถบ่มีน้ำมัน
อื้อฮือ
เออ
นี่เห็นไหม
เอาให้จบ
เอาให้จบ
ทำไมถึงแค่นี้
อา
ผมไม่เคยฟังครับผมผม
ฮะ
ผ่านหูมา
เราจะปิดไฟก่อนรู้สึกว่าจะไปเปิด
จริงดิ
โอ้โฮ
ไฟก่อนมันจะมืดแล้ว
แล้วคุณจะแก้ข่าวกับภรรยาคุณยังไงว่าคุณไปสกลมา
ต้องเปิดไฟแล้วลุงนามืดแล้วหน้าบ้านเนี่ย
อา
ไปสกลที่ไหนครับผม
อ้าวแล้ว
วิดีโอคอลหากันตลอด
แล้วแล้วจริง ๆ เนี่ยเขาบอกว่า
วิดีโอหาอะไรเนี่ย เมื่อกี้
ไม่
ยังบอกว่าให้ไปส่องพี่ก้าวหน่อย
เขาบอกว่าเมียโกโกไลท์
อ๋อก็ผมไปรดน้ำต้นไม้ไงครับถ่ายพี่มานาเสร็จแล้วผมก็ไปรดน้ำต้นไม้
อ๋อ เหรอ
ไม่ใช่เพิ่งมาถึงเหรอ
เขาบอกเมียเมียโกโก้ไลท์ถูกหวยเขาเขาพูดอย่างงั้นนะแดงจังคืนเขาก็บอกอยู่
ใช่ถูกหวย แม้พอ
เนี่ย
เขาบอก
พอ
ก็คุยกันอยู่เนี่ย
ให้ไป
เนี่ยตกลงมันถูกไหมหวยอะ
เออ เออ
ฮะ
เห็นเขาพูดว่าถูก
ตกลงมันถูกไหมเอาจริง ๆ เอาตรง ๆอย่าโกหก
เอาตรงๆนะอย่าโกหกกัน
ถูกไหม
เออ
อ่ะสวัสดีครับยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมียผัวถูก
ท่าน
ก็คือคนคนเดียวกัน
เออ
ก็
นี่ก็
เขาจะโกหกคุณเหรอ
เลี้ยงได้เหมือนกันเออ
ก็ก็น่าจะถูก
คุณ
อาถูกอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยถูกเท่าไหร่
คำคุณสุภาพนะคุณ
ถูกที่ไหนอะไรไอ้ตัวนี้
เหรอ ไม่เกี่ยว
ไอ้ตัวนี้ไม่ถูกแต่ตอนเช้ามันไม่ใช่ส่งตัวนี้
โต้
ไม่
มา
เออ
ปอน
มันส่งอีกตัวหนึ่ง
คุณสม
มันไม่ใช่ของปอนตัวหนึ่งน่ะ
สมใจนะครับ พี่เบียร์
แล้วทำไมมึงไม่ก๊อปปี้
อะไรวะ
กี่โมงเมื่อกี้บ่ายสาม
เขาไอ้ปอนอ่ะ
ไม่เขาก็ให้ไปตรง
มันเป็นของ
ๆน่ะ
คุณ
แฟนพี่นายว่าแกถูก
ยสุดานะ
เออเข้าใจ
อ๋อแฟนพี่นายก็คือไอ้ตัวนี้เหรอ
อืม ตัวนี้ของแฟนพี่นาย
แต่แต่เมียแกบอกว่า
โอ้
ไม่ เมียแกบอกว่า แกก็ให้ตัวนี้ไป
คุณกกอกนะตอนนี้
เออ
เออ
ตายแล้วปอนเอ้ยไอ้ตัวที่เขาถูกแกก็ไม่ยอมช่วยตามซื้อเขา
เออ อา ใช่ไหม
โอ้โห
กับข้าวมา
เอออันเนี้ยอาจอาจจะเรื่องจริงแล้วล่ะนะมันไม่ถูกนะ
โอ้โฮ อืม
แต่เนี่ย
เห็นไหม
อ๋อ
เออ
โอเค ของก้าวใช่ไหม
ปอน
เขาก็ได้เลขมาจากไหนอ่ะ
อาของปอนเหมือนกัน เหมือนกัน
หืม
ก็เหมือนกัน
ก็ ก็ซื้อไปมันมันถูก
อา มันถูกเห็นไหม
เออ
คือไปมันถูก
แต่ตอนแรกอ่ะพี่จะ
เออ
บังเอิญมันถูก
ซื้ออ่ะอายุน้องปอน อายุยี่สิบหก
โอ้โฮ 26 ใช่ไหม
อ๋อ
เฮ้ยยี่หกที่ไหน
หกสองสองหก
อ๋อ
ก็หกเป็นเก้าไง
สิบแปด
เอาเหรอ
อ้อ เห็นไหม
ก็มันอายุยี่สิบห้าแต่ว่าคนเป็นอ่ะจะบวกหนึ่ง
อ้อ อ๋อบวกแต้ม
ก็บอกอยู่
ไว้เจอกัน
ลดแต้ม
ใช่ถ้า
เร็วๆนี้นะนะ
อา
ลดคือคนตายไง
ครับพี่ๆครับไว้เจอกันเด้อนะ
อ๋อใช่ไหมนี่
ใช่ไหมคนเป็นจะบวก
จะบวกขึ้น
เวลาซื้อหวยแล้วเวลานึกถึงใครฝันเห็นใครอะไรเนี่ยเขาจะให้ตามนี้
อ๋อ ให้ตามนี้เนาะ
อืม
แสดงว่าฝันเห็นปอน
นี่นะ
ไม่ได้ฝัน
ไม่ได้ฝัน ไม่ได้ฝัน คุณจะไปตีกันขนาดนั้นใช่ไหม
โอ้โห ดูดิ ดูดิ มันหาว่าเราฝันเห็นเมียมัน
อืม เออไปหากินทางฝันไม่ใช่นะ
โอ้ไม่ได้พูด
ไม่ใช่ๆอือ
พูดลอย
อ้วนดำอ้วนดำ
อืม
ท่านชายเปิดช่องชิดตอนนี้นะ ชิดกำลังศูนย์ <laughs> เอาไปดูช่องชิดกันด้วยนะครับนะแล้วเข้ามาเล่าให้ฟังหน่อยด้วยว่า
อา
ชิดว่ายังไงบ้างนะ ตอนนี้ชิดน่าจะตาแดงแล้วนะครับนะเพราะว่าศูนย์จัด
โอ้โฮ เหรอ 0 เลยเหรอ
ศูนย์นี่โอ้โห
อ๋อ
ตอนนี้คืออาณาจักรพี่มานาสตอรี่บูลิมมานาสูตรร้อนสูตรเย็น
อ้อ
สั่ง
ฮะ
สูตร
ซื้อที่ลาซาด้า Shopee ได้ครับผม
อา
อ๋อ นี่จริงๆนะก็คือไปสั่งซื้อที่ Shopee Lazada ได้นะครับ
นะฮะเข้าไปในจุดค้นหาพิมพ์ว่า สเปรย์มานาสเปรย์บูลิมขึ้นเลยฮะ
ครับครับแต่ช่วยช่วยพี่มานาหน่อยเนาะ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มานาผมถามหน่อย มานานี่ชื่อลูกสาวใช่ไหม
ใช่
บูดิมนี่ลูกชายเหรอ
บูลิมเนี่ย คือจริงๆอ่ะอ่าจริงๆจะไม่ได้ใช้ชื่อมานาชื่อจะจะใช้อีกชื่อว่าอ่าตัวเนี้ยตั้งชื่อว่าจอมยุทธ
จอมยุทธ
จอมยุทธเหรอ อ๋อ ช.
พี่พี่ชอบอะไรเกี่ยวกับหนังมากขนาดนั้นเลย
ลิเฮียง อ๋อ
ทีเนี้ย
ดูจีนมากเลย
เราจดเครื่องหมายการค้าผ่านแล้ว
เออ
แต่ว่า
อ่ะ
แต่ว่าคืออันนี้จดมาสำรองนะเนี่ย
อ่ะ
อืม
จดมาสำรอง
อ๋อ
แต่ตอนไปขออย.เขาไม่ให้ เขาบอกว่ามันสื่อถึงความรุนแรง
อ๋อจอมยุทธ
อ๋อ จอมยุทธเนี่ยนะ
อันนี้อย. นะ
อาเพราะว่าจอมยุทธต้อง
อ๋อยอ
แต่สมัยก่อน
ท้า
สมัยก่อนบูลิมเนี่ยไปขอได้เพราะว่ามันไม่มีกฎหมายแนวนี้ไง
ท้าดวลท้าอะไรไปเรื่อย ๆ
อืมคือ
อ๋อ
สมัยก่อน
มันก่อนก่อนก่อนที่จะมีกฎหมายใหม่
ใช่แต่เนี้ยปัจจุบันเราไปขอจอมยุทธไม่ได้
อ่า
จอมยุทธไม่ได้นะ
แต่บังเอิญตัวเนี้ยเราเอา
อา
อ๋อบูลิมกับ
ฮะ
เรา
จอมยุทธ
เราสำรองมาคือ
โอ้โฮ ฮะ ฮะ
การกันพลาดไง
ฮะ
เพราะว่าขอทีนึงไม่ใช่ว่า
อย่านะอย่า
เฮ้ยตัวไหนที่มันชอบกัดอ่ะ
เออ
ไปขอเครื่องหมายการค้าจะได้เลยนะต้องรอสองปี
อย่านะเออ หือ หือ
มันให้ผมจับด้วย
รอสองปี
เฮ้ยอย่ามากัดด้วยเฮ้ย
หือ
ไม่ให้ผมจับ
อะฮะ
รอสองปี
แล้ว
เหรอ
เออมันเลียมือผมด้วย
ก็เลย
อื้อฮือ
ทำไมหมาเยอะจังอะ
หมาเยอะจัง
จอมยุทธนะฮะ
มัน
ชื่อชื่อเครื่องหมายการค้า
ปกติไม่ให้เขาใกล้นะ
เออ
ได้แต่ว่า
ไอ้เตี้ยเนี่ย
ไป
ชิดไฟ
อื้อ
ขอ
ออกหัว
ฮือ
ขอทะเบียนไม่ได้
อื้อฮือ
อืมอ๋อเอ่อแอดมณีฝันเห็นพ่อรอห้านะได้ห้าเก้าอ๋อ
อ๋ออ๋อ นะที่มาที่ไป
นะ ที่มาที่ไป
อ๋อ
ก็เลยถูกเต็มๆเลยนะดีใจกับ
เออ
โอ้ดีใจกับคนที่
น้อง
อา
เขาถูกเนาะ
น้องน้องแอดมณีด้วยนะครับนะ
โอ้โฮ
เมื่อไหร่เราจะ
แต่แล้วแอด
เป็นไง?
ถูกบ้างเนี่ย
มณีรู้สึกจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อด้วยนะแอดชัยก็เลยได้เมียใหม่
โอ้เหรอ
มน
ได้เมียใหม่เลย
อ่ะ
ชื่อแอดมน
อา
แอดมุน
แอดมน
ก็เลยแต่ก่อนถามว่า
ใช่
อา
พี่ชายมีเมียชื่ออะไร ชื่อมณี
มณี
แล้วเลยวันนี้เราไปถามว่าพี่ชัยตอนนี้ได้ข่าวว่ามีเมียมีเมียเปลี่ยนชื่อเหรอ
เออ อา
เขาบอกว่าชื่ออะไรนะ
มน
ซิมน
มนต์น้ำมนต์เห
ชื่อมน
ไม่ดี
รอ?
มนฤดีแล้วของพี่มีเปลี่ยนเมียหรือยัง
มนฤดี
อา
อ๋อเมียเมียเดิม
เหมือนเดิม
ครับ
ชื่ออะไรครับ
โอ้โฮ
รักมณี
รักมันนี
รักมณี โอ้โฮ
ไปเอาไงดีพวกเรา
พวกเรา
ไปดูข้างหน้าดีกว่าเพราะว่ารถพี่มานามันออกไปแล้วแหละนี่ถ้ามาตอนเช้าถูกจริงๆนะเนี่ย
อ๋อ เหรอ?
เหรอ
เออห้าเก้ามันเต็มๆเลยอ่ะ
เต็ม ๆ เลยใช่ไหม?
ใช่ลุงมานามาช้าเกิน
มาช้าเกินไปอะ
เออ มาอะไรตอนเย็นอ่ะ มาในหวยออกแล้วอ่ะ
คุณพลอยคุณ
แล้วแล้ว แล้วเขาไม่อั้นด้วยนะ
กันนพรนะครับ
นี่นะครับ FC
สวัสดี 41 ท่านนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์เพชรสมรทีวีด้วยนะครับ
โอ้โฮ
ขึ้นไลฟ์แล้วนะฮะ
โอ้โห ขึ้นไหนแล้วนะอ่ะไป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 
อืม
ไปไป
เอาไป
ตัวผีหลอกไปนุ
อ๋อ บ้านป้าจำลองไป
เพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้เราจะมาขายของใน FC จะหาย
อ๋อ FC จะหายอะ
สั่งซื้อได้นะครับใน
Shopee
อา
Lazada
Lazada
Shopee
หรือ
ผ่าน
อ๋อ
ติดต่อแอป
ผ่านผ่านช่องผมนะครับ กินอ้วนรวยนะอ่าได้ได้ครับคอมมิชชั่น
อา
ได้ครับ
ร้อยละห้าสิบครับผม
โอ้โฮ
ร้อยละยี่สิบ
ห้าสิบ
ฮะ
ขอเถอะ
นี่นะครับ FC นะครับเนาะ อา
ไม่มีจน โอเคนะ
คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลก์กดแชร์
ถ้าใครสั่งซื้อมานา
กดติดตามช่องแดงชาแนลนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเป็นแอดมิน
อาจจะไปดูซิกับข้าวมีอะไรบ้าง
ตรงไหน
ลงในเฟซบุ๊ก
นะครับขอบคุณมากนะครับ
แต่ว่าส่วนน้อย.